พี่บ้าก็ได้เงินบัดนี้
ว่าเป็นส้มหมอลำอ้อแตก เป็นจังซี่บัด
ว่าบาปเนาะ งานหน้าเปลี่ยนกันเด้อฉัน
เปลี่ยน
เป็นผอ.มันเป็นพี่บ้าพี่บ้าจะไปเป็นผอ.ดอก สาธุขอบคุณเด้อโอ้ยเป็นบ้าก็ได้ทราบว่าจำมูอยู่ตัวนั้น
โอ้ เออได้สมูนั่นล่ะ
สาธุเห็นว่าข่อยเป็นบ้าข่อยก็บอกซื่อๆคือพาดีดอก มีได้ไหวอยู่
เออสิแล้วย่านผีบ้านั่นล่ะ เอา
ใจเอ๋
โอ้จะ
โอ้ยคนดีตื่นผีบ้า
แห้งเพียง
นั่งนั่งไต่ก็ตื่นบัดนี้มาเด้อขวัญให้แล่นหนีขวัญดีให้แล่นใส่เด้อ ให้เงินเศร้าเหรอบ่ดูดวงน้ำผีบ้าตัว
โอ้ย
หน้าหน้า
ไม่หยังล่ะ
บอกเลขตัวน้ำผีบ้า
โอ้ย
ผีบ้ามันเปลี่ยนอย่างหาตัวแต่คนถือเลขตัว
หาตัวแล้วคนซื้อเลข
ใจเอ๋
เออ เอา ไม่หยังล่ะบัดนี้
ห่วย เบิ่งแล้วเบิ่งอีกเบิ่งอีกก็เบิ่งแล้วเบิ่งซอยข่อยในยาย
ฮะ เอามาเบิ่งดูแท้
หมอใจมันตานี่
เออ
คือแต่ว่า
คือหยัง
คือหมอนี่แต่ว่า
โอ้ยมาท่วงเจ้ามาท่วงเจ้าลอกแจกแหลกเดี๋ยวนี้
ว่าเป็นผู้ใด
ไม่หยัง
ชื่อวางใดเนาะเจ้านาย
ชื่อว่าโสผอ
จุ่มใด
ฮะ
จุ่มใด
จุ่มสิรินี่ล่ะ
ห่วย
ฮะ มึงไปเบิ่งมาคือจังส่งคือจังคือเอื้อยไปแต่ละบัดนี้
ไปเขาเฮียนผิดแล้วเด้อใหญ่บัดนี้
คือเอื้อยนี่แต่เนาะบัดนี้เนาะ
บ่เป็นเพื่อนศัตรูเก่าบัดนี้
ตัวเก่า
อย่ามาเด้อเจ้านายผู้ขาดสิไปตั้งไม่ดอก
ฮะ ฮะเดี๋ยวนี้ แม่นบ่ล่ะ เนี่ยเบิ่งทางกะงอนก็คืออยู่ที่ละบัดนี้
บ่คือจังไหนงอนตันๆนึงที่กับมีผู้เดียว
เบิ่งจังหนึ่งก็คือจังแม่งกินนู่นแม่ไข่นี่ล่ะคืออยู่ดอก
ตวงโลด ตวงโลดตวงโลดคืออึงปีนคู่นี่ก็ว่าโลด
เออ เอา
กูตั้งแต่คือคนน่ารักแต่
ใส่
นี่แล้ว
บ่เป็นพ่อบันกันกับเจ้า
ใส่สูทซ่าเขียว
เออ
บ่ว่าปันกันดอก
เออ
มันผู้ดีกว่าอยู่
เออก็ผู้ดีนั่นล่ะ
ไปให้อวบๆเนี่ยนะ
ยาย
อย่าไปใส่บาตร
เอา บ่แม่นอีหลีตัวเราบัดนี้ เอ้า
อย่าเด้
แม่หยัง คือกลายเป็นสภาพนี่เนาะบัดนี้เนาะ
มึงอย่ามาข่มขืนกูเด้
โอ้ย เพิ่นสิข่มขืนเจ้าบ่มีผู้ข่มขืนพี่บ้าดอก
อย่าเว้าอย่าเว้าอย่าเว้า พี่บ้าแล้วมันเรียกข่มขืนดีไหม พี่บ้าเว้าผู้ใดสิเสียแหม ลา
เอาไปจังไหน
ตัวอีหลีที่โซนนะจ๊ะ
เอาไปจังไหนมาจังไหนกูเดี๋ยวนี้
ซอยเลย
เออคือจังประตูเพิ่งเติงมาจังสี่บัดนี้
เอื้อยเสียศูนย์ละล่ะ
เสียศูนย์ โอ้ยกันเสียศูนย์ก็เข้าศูนย์ตัว
โอ้ยมันมาเป็นจันเอื้อยเสียคนละล่ะ
เสียคนจังไดก็เห็นอยู่ซั่นน่ะ
โอ้ยบ่แม่นเอื้อยเป็นบ้าละล่ะ ผัวป่า
เออ
หารเสมอป่า
หารเสมอป๋า
รู้อย่างนี้เอาขวาหารก็ยังดี
บ่จังว่าอันผัวป๋าเจ้าซั่นติเดี๋ยวนี้
จ้า